สวัสดีครับนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะเนาะผ่านแล้วนะคะ ก็เลือกบ้านเปิดบ้านยืนยันตัวตนเขาเอามาฝากแคบหมู2ถุง กินไปประมาณครึ่งถุงค่ะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ค่ะ <laughs> มากินกับตัวเล็กใช่ไหมคะนะเขาคุณบัน4 เดือนค่ะ เขายังไม่ได้รับผลอะไรเลยนะคะ เนาะหลายคนเขาแจ้งมาก็โอเคค่ะเนาะเหมือนมีท่านหนึ่งนะคะเนาะมากมากค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบอกไม่อ้อยนะคะเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ30ก่อนนะไม่แน่ใจแล้วแต่คนนะคะเนาะบางคนก็ผ่านเร็วค่ะเนาะอย่างป้าทิพย์นะคะ6 วัน คุณนิคมนี่8 วัน <laughs> ของอ้อยนี่นานมาก18 วัน ตอนนั้นที่ทำเนาะนะคะ คุณนิคม แต่เขาก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน เนาะบางคนก็ มีห้องหนึ่งนะคะเขาก็ได้ดาวเยอะ แต่เขาก็ยังได้ส่งกำลังใจขอบคุณทั้ง5 ล้านดวงตาด้วยนะคะ <laughs> โอ้ยก็หลงวันหลงคืนค่ะเรียกว่าวันนี้วันพฤหัส จำผิดจำถูกเลยค่ะเนาะก็ไปก็แบบ เห็นเขาขึ้นนะคะเนาะ3-4 ท่านแต่ไม่แน่ใจว่าเขาได้กี่ดวงนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันเนาะเราเป็น 3-4 เดือนเหมือนกันท่านได้ออกไปทำงานทำการนะคะ ช่วงกลางวันเนาะ ก็อ้อยก็อยู่ที่บ้านค่ะไม่ได้ไปไหนนะคะเนาะตื่นเช้ามาก็ดูแลลูกสาวนะคะ ก็ดูแลลูกสาวเนาะนิคมรอกี่วันนะคะเนาะปรบมือด้วยค่ะปรบมือให้คนนิคมด้วยนะคะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะน่า ถึงเดือนหรือเปล่าอยู่หรือกี่วันไม่แน่ใจนะคะคุณนิคมวันก็ได้นะคะ เอาอาทิตย์ละวันก็ได้ เพื่อเราจะได้รู้เนาะเขาอาจจะเปิดเวลาให้เราดูด้วยนะคะเดี๋ยวนางก็ทักทายป้าทิพวรรณสวัสดีเนาะจะแจ้งเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้แวะส่งกำลังใจเนาะ ยายนางก็บอกเก่งมากค่ะเก่งมากใช่ค่ะเนาะไม่งั้นก็เอาวันหนึ่งค่ะเนาะถ้ายายนางอยากจะดูเวลานะคะ เอาวันหนึ่งก็ได้ค่ะยายนางเนาะ เอาวันไหนวันหนึ่งก็ได้ แล้วก็ยายนางก็ส่งแต่มันก็ชั่วโมงหนึ่งมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่ายายนางก็ไหนจะดูหลานด้วยไหนจะ ทำผมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเลยทั้งเรียวทั้ง stream นะคะเนาะ ก็คือคล้ายๆว่าระบบเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะอ้อยคิดว่านะ เพราะสมัยก่อนบังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณนิคมด้วย ขอบคุณป้าทิพวรรณด้วยนะคะ พี่หวานด้วยนะคะเนาะก็ป้าทิพก็ขอทั้งคุณนิคมก็ขอให้คลิปเพลงปิงปังๆค่ะมีเปื่อยไปแล้วก็จะได้แบบ สื่อสารกันแบบแลกเปลี่ยนความคิดถึงกันค่ะประมาณนั้นเนาะอ๋ออ้อย <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกคนจะเรียงลำดับใหม่หรือเปล่าคะยายนางเนาะอ้อยคิดว่านะพอเราไปแก้แล้วเราคล้ายๆว่าเราออกแถวไปแล้วเรากลับมาต่อแถวใหม่ บ้านเลยว่าคุณจะต้องนะเสียลิขสิทธิ์ให้เขานะคะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะเนาะประมาณนั้นแล้วเขาก็จะแจ้งว่าเนี่ยให้คุณเปลี่ยนเสียงหรือไม่งั้นเปิดบ้านวันพฤหัสตกลงเปิดไหมคะนะตกลงยายนางเปิดบ้านไหมนะคะเนาะเมื่อกลางวันไปหาไม่เจอนะคะเนาะยายนางก็ทักทายใครมากมากค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบอกแม่อ้อยนะคะเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ30กว่านะต้องลองไปเช็คดูว่าทำลืมกดปุ่มหรือเปล่าค่ะเนาะพี่หวานบอกคิดถึงน้องอัญญาค่ะอยู่ข้างนอกค่ะไปหาคุณพ่ออยู่ข้างนอกอะค่ะ บางทีค่ะเนาะอยู่ที่บ้านด้วยนะคะหลานทั้งสองคน <laughs> อ้อยคนเดียวอ้อยยังเหนื่อยนะคะยายนางมีทั้งสองคนเนาะ โตกว่าแต่มันก็ชั่วโมงนึงมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่ายายนางก็ไหนจะดูหลานด้วยไหนจะ ทำผมด้วยอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นผมเช่นกันนะคะเนาะป้าทิพย์ก็มาค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อยสวัสดีทักทายป้าทิพย์ค่ะนะคะเมื่อกี้เห็นโปรไฟล์ป้าทิพย์มาก็เลยพูดถึงป้าทิพย์นะคะว่าป้าทิพย์รอเข้ารัวๆด้วยนะคะป้าทิพย์บอกเอาครึ่งชั่วโมงพอไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรนะคะเอาที่ป้าทิพย์สะดวกค่ะนะดีจ้าคุณทิพย์วานนะคะคุณนิคมเป็นกำลังใจ กันต่อครับทุกคนนะคะคุณนิคมไม่แน่ใจว่าเปิดบ้านยืนยันตัวตนช่วงกี่โมงเนาะ ถ้าเปิดบ้านยืนยันช่วงกี่โมงจริงปังๆค่ะยอดปังๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะไอ้ประยูนนิรพานเปิดบ้านช่วง2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่มไม่แน่ใจว่าวันนี้ไม่ได้แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะยายนางนะคะตอบกลับไม่ได้แล้วไม่เป็นไรค่ะเนาะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะคะที่แวะมาทักทายส่งกำลังใจนะคะเนาะนิคมรอกี่วันเอ่ยนะคะเนาะปรบมือด้วยค่ะปรบมือให้คนนิคมด้วยนะคะผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะน่า ถึงเดือนหรือเปล่าอยู่หรือกี่วันไม่แน่ใจนะคะคุณนิคมอ๋อคิดไปคิดมาวันนี้มันพุธ <laughs> หลงวันหลงคืนแล้วค่ะเนาะอายุน้อย <laughs> ยายพรก็ทักว่าจะไม่เห็นคอมเมนต์ละลองเอาอีกเครื่องดูก็เห็นคอมเมนต์อยู่ค่ะ คุณเสือก็ทักทายผู้บ่าวรักย่าสวัสดีครับสวัสดีครับนะคะสวัสดี นิดนึงนะคะสักพักประมาณ6 โมงกว่าๆก็หยุดแล้วนะคะเนาะ ก็ให้ สำหรับท่านที่ออกไปทำงานทำการ แล้วเอาวันละครึ่งชั่วโมงง่ายดีค่ะรอบละครึ่งไม่ใช่วันละครึ่งชั่วโมงค่ะรอบละครึ่งชั่วโมงค่ะ มันจะได้ง่ายอ้อยคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันไม่อะไรเป็นอะไรนะคะเนาะยายนางเวลายายนางลงคลิปแล้วนะคะยายนางก็กลับประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทียายนางก็กลับไป ดูแต่ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเราจะได้รับอนุมัติหรือไม่อนุมัติความจริงต้องเฉลยให้เรารู้นะคะว่า ฉันผ่านหรือไม่ผ่านเหมือนเราไปสอบข้อสอบเรายังรออยู่ค่ะยายนางบอกว่าทุกวันนี้ยายเอาออกหมดความทรงจำที่มีคลิปเรียวคลิปเก่ายายได้เล่นแรกๆมาให้ดู ใช่ค่ะ ถ้าผ่านแล้วค่อยเอาเลือกเอาว่าเราจะเอาวันไหนนะคะเนาะเราจะได้รู้ว่าเราจะได้เดินเปิดดูเวลาค่ะเนาะ ว่าเรา พอเราไปแก้ไขหมดแล้วนะคะที่ข้างหลัง ใส่ผ่าน บางคนไม่ใส่ไม่ผ่านค่ะทำทุกอย่างตามกฎที่เขาบอกแต่ก็ไม่ผ่านค่ะเนาะยายพรบอกว่ายายพรใส่ไม่ได้เลยค่ะโดนแจ้งทันทีก่อนๆไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นของพี่หวานเลยนะคะเหมือนของยายพรก็เช่นกันไม่เห็นค่ะ เนาะแต่ก็ต้อง แต่อ้อยไปหลังบ้านค่ะดีไหมคุณอ้อยเพราะว่าเขาจะได้เปิดบ้านให้ยายดู ได้เร็ว <laughs> เอาที่ยายสะดวกค่ะเนาะเอาที่ยายสะดวกแล้วกันเนาะเพราะว่ายายนางก็สะสม ยายก็ลบหมดใช่ไหมคะเนาะป้าทิพย์บอกว่าสตอรี่มีเพลงก็ไม่ผิดนะคะ ขอบป้าคุณจ้าขอบคุณมากจากคุณนิคมนะคะอัญญาเอาอะไรมาเล่นนะลูก เฮ้ย <laughs> เก็บไปเล่น ไม่แน่ใจแล้วแต่คนนะคะเนาะบางคนก็ผ่านเร็วค่ะเนาะอย่างป้าทิพย์นะคะ6 วัน คุณนิคมนี่8 วัน <laughs> ของอ้อยนี่นานมาก18 วันตอนนั้นที่ทำเนาะนะคะคุณนิคมแต่เขาก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน เนาะบางคนก็ มีห้องนึงนะคะเขาก็ได้ดาวเยอะแต่เขาก็ยังมันก็ได้นะคะเอาอาทิตย์ละวันก็ได้เพื่อเราจะได้รู้เนาะเขาอาจจะเปิดเวลาให้เราดูด้วยนะคะเดี๋ยวนางก็ทักทายป้าทิพวรรณสวัสดีมีเสียงแต่อันใหม่นี่ก็จะกลายเป็นลำโพงสีแดงอะไรสักอย่างนะคะ ไม่ใช่ค่ะแต่ก่อนเป็นลำโพงแดงเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นภาพสีดำไม่รู้อะไรเลยใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจุดหมายข้างหน้าเราจะเป็นยังไงค่ะเนาะเรารู้อยู่ว่าเราตอนเนี้ยเราผ่านแล้วเนาะได้รับการตั้งค่าแล้วแต่ อนุมัติตอนวันที่16 พฤษภาค่ะใช่ ป้าทิพย์ก็ตอบกับยายพรค่ะใช่ค่ะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกท่านทุกคนค่ะอ้อยเฟรนดี้เปิดบ้านเปิดเวทีแล้วนะคะที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเนาะทักทายเพื่อนๆชาวคีเตอร์ก็ครบ2 ขวบค่ะคุณหมอน่าจะ นัดไปไม่แน่ใจว่านัดไป น่าจะดูพัฒนาการของเด็กๆนะคะเนาะช่วง2 ขวบทุก แต่ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเราจะได้รับอนุมัติหรือไม่อนุมัติความจริงต้องเฉลยให้เรารู้นะคะว่า ฉันผ่านหรือไม่ผ่านเหมือนเราไปสอบข้อเนาะก็แค่แบบเรามาแวะทักทายเพื่อนๆเฉยๆค่ะ เนาะเอา3 วันก็ได้ค่ะยายนางจะเอาวันจันทร์พุธศุกร์ก็ได้เอาที่ยายนางสะดวกเนาะไม่แน่ไม่เข้าใจเพราะเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเอาตรงไหนมาบอกกันนะคะเพราะว่าบางคนก็ ใส่ ขอนัด2 ขวบค่ะเนาะยายพรบอกวันนี้น้องอ้อยก็ไม่ขึ้นสตอรี่ค่ะนะคะ ค่ะไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรนะคะเนาะไม่ขึ้นสตอรี่ เราจะเลือกวันไหนก็ได้เราจะไม่เปิดทุกวันก็ได้ ก็เอาที่เราสะดวกค่ะเนาะวันไหนที่เราสะดวกก็ขึ้นได้ค่ะ แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเราจะได้รับอนุมัติหรือไม่อนุมัติความจริงต้องเฉลยให้เรารู้นะคะว่า ฉันผ่านหรือไม่ผ่านเหมือนเราไปสอบข้อสอบบางคนแบบ ประมาณว่าเราไลฟ์จนท้อค่ะไลฟ์แบบเราเหนื่อยเนาะแต่เราก็ต้องมารอจนแบบเหนื่อยกว่าค่ะเนาะ ก็ไปประมาณเกือบ6 โมงละไปตลาดนะคะ ก็ไปแบบนี้ประจำทุกวันเลยนะคะเนาะก็เลยแบบ กับข้าวก็เลยไม่ค่อยได้อะไรเป็นอะไรนะคะเนาะยายนางเวลายายนางลงคลิปแล้วนะคะยายนางก็กลับประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทียายนางก็กลับไปดูนะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะ ท่านไหนที่ว่างก็แวะมาค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะถุงค่ะแต่กินไปถุงหนึ่งน้องอัญญาชอบแบบกินแบบกรอบๆค่ะกินอะไรที่กรอบๆขนมบ้างที่เป็นกรอบๆค่ะแล้วก็มีอะไรนะเมื่อวานคุณย่าประมาณนั้นเนาะจะได้รู้ว่าไม่ใช่ว่ารอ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 จนแบบไม่มีความหวังเพราะว่าก่อนนั้นที่เคยบอกนะคะนะว่าอะไรนะคะไปแล้วไม่ขึ้น